บายสบายเลย เดี๋ยว ไปเลย
อืม ใจเย็นๆแหมยังไม่ทันเห็นตัวเลยรีบไปไหน
แหม
แหม
แหม โอ้ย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  ใจเย็นเฮีย เบ็ดเกี่ยวมือ
อืมฮะ
เบ็ดเกี่ยวมือผม
รอ
อยู่อยู่ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้เฮีย ออกมาอีก เออเออตั้งท่าดีๆเอบอยอยู่ข้างหลังไงเงี้ยเขาดูด้วยนะเป็นบริการให้เขานะอย่าให้โดดน้ำอ่ะ มานี่แล้วมานี่แล้วครับมานี่แล้วมานี่แล้วนี่ กายกายมานี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียเฮียไปนู่นไปหาเฮียบอยเฮียบอยเคลียร์ลุก ครับหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆเฮีย
ลุงบอยครับ ลุงบอยครับ
เดี๋ยวนะ
เขาถามว่ามีไฟฉายไหมครับ
ไม่มี
ไม่ไม่มีครับ
เปิดเปิดไฟข้างหลังให้เขาเปิดไฟข้างหลังเปิดไฟข้างหลังลูก มานี่แล้วอีกประมาณหกวา
เข้าห้องน้ำเหรอ
กอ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 ได้กอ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 
ออกออก
เฮียบอยลุกโอ้ย
โอ้ย
เอามา
โอ้ยไปอีกแล้ว
ไปสิ ไม่อาร์ตเข้า
ปลาอะไรนะ เหยื่ออะไรนะ
ป่าโมง
อืมของใครอะ เอ้ย เอ้ย
ของเขาเอง
เขาได้ไหมไง
ของเขาเอง
โม่งเขาเอง
เอ้ย แต่แต่ผมผมเป็นคนปล่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ขอมีความดีด้วยหน่อย
อ่าผมบอกให้ปล่อยไปหน่อยใช่ไหม
เออแม่เขาบอกว่าทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีมใช่ไหมครับพี่บอย
ใช่ครับ
เออ
กล่องกล่อง
ระวังระวังไอ้นี่นะไม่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 กลางปางคือมันเอายากนะเฮียก้มลงถ้ามันเข้าท้องเรือนะครับเอาคันจุ่มน้ำไปเลยถ้ามันเข้าท้องเรือนะโอ้ย
เฮ้ย
อินซี
อินซี
ตัวใหญ่ด้วยเฮียเฮียอย่างงัดอย่างงัด
เฮ้ย
ไม่งัดไม่งัดนี่ไงปล่อยนี่ไง
ก็ก็ไม่ไม่ไม่เอาลงท้องเรือเอาลงเอาลง
อ๋อเนี่ย
ถ้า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 มันถ้ามันขึ้นอย่างนี้เฮียต้องจุ่มลงอย่างเดียว
อ๋อไป
ปลามันยังไม่รู้ว่ามันติดเบ็ดแล้วเนี่ย
ไปหัวเรือแล้ว
เออเออ
ไปนู่นแล้ว
ครับเอาอ้อมขึ้นหัวเรือไปขึ้นหัวเรือ กอไปด้วยกอไปด้วยกอไปด้วย ครับดูทางด้วยดูทางด้วย กอไปก่อน ดูมันพันไกลด้วยนะมันโค้งไปทางไหนครับต้องตามให้มันถูกครับ
แหว
ปลางคืนเอายากเฮียบอยเคลียร์เคลียร์ ครับ เฮียต้องตัดสินใจเองครับมันปลามันไปทางไหนต้องมองด้วย การการ เฮียอ้อมไปฝั่งนู้นน่ะ
ฮะ
อ้อมไปฝั่งนู้นอ้อมหัวเรือไปฝั่งนู้น ครับดูสายปลานู่นปลาออกทางหัวเรือนู่น
แหมคันเบ็ดเต็มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต็มแล้ว
ครับ
เสร็จ
ดูปลาด้วยนู่นน่ะขาวมา การการมาแล้วลูกพยายามเอาให้ทันเฮียกอกอได้กอ
มันไม่สัตว์ก็ดิ
ตัวใหญ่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 
มองไม่เห็นเลย
นี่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 ตัวใหญ่ปลาคือมันเอายากเฮียลงมาลงมาลงมานู่นนู่นมันแถแล้วยอมแล้วเร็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 ว
โอ้โหย
เอาให้ดีนะลูกนะถ้ามันจะเข้าท้องเรือโอ้ยไปอีกแล้ว
วิ่ งเกือบแล้ว
โอ้ย ไปอีกแล้ว
มันแผลแล้วมัน
ปลามันกินตอนเย็นแบบนี้แหละมันลำบาก เฮียต้องตัดสินใจเอง
มองมองยาก
เอาที่อย่าให้พลาดนะลูกนะดูดิดูจังหวะดีๆจังหวะดีๆจ้วง อย่าอย่าเอาจังหวะดีๆจังหวะดีๆเอาจังหวะดีๆเดี๋ยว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 เอาจังหวะดีพัว
มันไปก่อนแล้ว
เฮ้
เรียบร้อ
ยเฮ้ย
ยขาขา
เฮ้ยหาหาโอ้โห
ไม่ปลากลางคืนนะมันมันมองไม่เห็นไงเงี้ยเราต้องใจเย็นๆไง
มองไม่เห็น
เราต้องตัดสินใจให้มันถูกไง
อืม
เรายึกยักไม่ได้ครับ
อืม
พอปลาไปทางไหนเราต้อง
โอ้โห
คันเราล้างได้ช่างมัน
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำเลยอะ
เออ เฮ้ย ทำไงเมื่อกี้ไปไหนเฮ้ยมือตะขอทำไงเอาเฮียแท็ก
แท็ก
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมุมกล้องไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย แหม
อะไรครับเนี่ย
เอาเราแท็กหน่อยแท็กหน่อย
ฮะ
เฮ้
ไม่ได้ทำอะไรครับลุ้นอย่างเดียว
เราคอยลุ้นไงครับ
ให้กำลังใจ
เออระวังนะลูก
ปลาโม่งแท้ๆเลยแหม
กินกับปลาโม่
อืม บอกแล้วปล่อยไว้นิดนึงไงแหมเหมาะเลยอ่ะ เต็มปากเต็มคำเลยอ่ะ
ไม่ช่วยเหรอ
ฮะ
ไม่ช่วยปลดเหรอ
เอ้ยลูกพ่อเก่งอยู่แล้ว
เราก็พันเต็มหมด
ก็เราจะรีบไปไหนครับก็รอให้ปลามันตายก่อนก็ได้ไงครับเออนั่นละนั่นละเออ
อ่าใจเย็นใจเย็น
โหดูสามทางดิเข้าใต้อกเลย
อ้าว เออเอาลงข้างล่างลูกเอาลงข้างล่างตีนเหยียบไว้เหยียบหางไว้ครับเออเดี๋ยวพ่อส่องไฟให้ นี่ครีมอยู่นี่อืม อ่ามันต้องทำเองไง
อืม
อ่าดูด้วย
ดูดิเต็มปากเต็มคำ
ไม่ไม่เงี้ยปลดต้องปลดสามทางปลดสามทางออกมาก่อน
ไหนนั่นจ้ะอ๋อ
ได้ยัง
โหมันกินหมดเลยเนี่ย
ได้ยังโอ้ตีนเต็มปากเลย
ติดทุกคำเลย
โอ้ยเซียนมัดเบ็ดอยู่ข้างหลังนะครับโน่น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 
สามทาง
ก็บอกจะเข้าห้องน้ำอยู่
อืม
โอ้ยเกี่ยวสูสองทางล้วนๆเลย
อ้าวโอเค
อือหือ
หมดทุกทุกทุกตัวเลยสามตัว
ชูชูชู ชูชู ชูชูอยู่ด้วยกันหน่อยชู
โอ้ยคุยแล้วเหรอ
เฮียเฮียชูชูชูมาทางนี้มานี่มานี่เออ
เอาคนไหนใครเอาใครใคร
นี่เอาเอา
ใครเอาการโชว์กันไม่ถนัด
ไม่ไม่ไม่มองอยู่ด้วยกันไงเข้าคู่ไงเหมือนแท็กเมื่อกี้นี่ไงเออ
อ๋อ
หนึ่งสอง ปั๊บ ปั๊บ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 โอเค
ครับ
ใส่ตู้เลยลูกใส่ตู้เลยอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สด
ไม่เอาเดี๋ยวไม่สด
เดี๋ยวไม่สดนี่นี่เอ้ยมีเพื่อนแล้วบอกมันด้วยหันหัวไปขอบคุณนะครับแม่นาง
โอ้โห
สองหางแล้วครับ
นี่เกียร์ไปลูกเกียร์ไปโอ้ยอยู่ดิ
สองหางแล้วครับ
อืม
พอๆกันเลย
มีคู่แล้ว
อืมกินปลาม่งเลยแหม
ขอบคุณครับ สวยงาม
ตายตาหลับ
ยาวไปครับคืนนี้ยังยาวไป
ทีนี้ตัดใจเกี่ยวปลาม่ง